สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ก็อยู่กับพี่เพชรเหมือนเดิมเด้อ วันนี้พี่เพชรก็จะมาเก็บผักสวนครัวที่อยู่ในร้านในบ้านของเรานั่นเอง เริ่มต้นที่ใบมะกรูดเด้อ เก็บผักยังไงให้ได้ยอดวิวเป็นล้านมาดูกัน นี่ตัดปั๊บ นี่ ยิ่งตัดเดี๋ยวเพิ่นจะยิ่งแตกออกเด้อใบมะกรูดนี่เห็นไหมไปเดี๋ยวไปตามผัก ชนิดที่สองนั่นเอง มา ผักอย่างที่สองของเราที่เราปลูกไว้ก็จะเป็น <coughs> ผักติ้ว ผักติ้วหรือผักแต้ว นั่นเอง นี่ ยอด สวยๆนี่เห็นไหม แต่ละยอดก็โอเค สวยงามปลูกกินเอง ปลูกไว้เอง ไว้ทำกับข้าว ทำโน่นทำนี่ได้ ไม่ใช่ปัญหาผักบ้านเราเองนี่เห็นไหม อันนี้คืออย่างที่สองไปเดี๋ยวไปอย่างที่สาม นี่อันนี้เราเก็บมาสองอย่างแล้วเด้อมีใบมะกรูดกับผักติ้วผักแต้ว นี่อันนี้คือผัก ชนิดที่สามมะตูมอินเดียนั่นเองเด้อก่อนที่เราจะไปทำกับข้าว เดี๋ยวมาดูว่า เราจะทำกับข้าว อะไรได้มั่งเพราะว่า มันเป็นเมนูผัก ที่อยู่ในร้านเรานั่นเอง ที่เราปลูกไว้ นี่ แล้วเราก็ได้ ผักมาแต่เราใช้ไม่เยอะหรอกใช้หลายๆอย่างเอา ไปดูผักต่อไป อันนี้คือยอดผักเม็กเด้อ ผักเม็กนั่นเอง เราก็จะตัดยอดอ่อนๆนี่โอเค เอาแค่นี้พอ นี่ อันนี้คือผัก อีกหนึ่งชนิด คือ ผักเม็กนั่นเองหรือ ใบสมิดนั่นเองเด้อ ต่อไปก็เป็น ใบชะพู ที่เราปลูกไว้นั่นเองผัก ชนิดนี้ตระกูลนี้ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด้อ ยิ่งเด็ดเยอะเพิ่มยิ่งแตกเยอะ นี่เห็นไหม มาแล้ว เราก็จะใช้แค่นี้พอ เพราะว่าถ้าเรา อยากได้เดี๋ยวเราก็มาเก็บอีก ไปดูกันต่อว่ามีผักอะไรอีก นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มะเขือขื่นนั่นเองเด้อ หรือมะเขือเหลืองนั่นเอง นี่เราก็จะเก็บไว้ เพื่อ ทำกับข้าวโอ้แต่ค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงต้องใช้กรรไกรตัดละ โอเค โอเค ลงตะกร้าเรียบร้อย นี่เห็นไหม ไปเดี๋ยวเราไปดูผักต่อ นี่ และต่อไปก็ อันนี้คือ ใบยี่หร่า เราจะไม่เน้นกะเพรา เราจะเน้นใบยี่หร่า เพราะว่ายี่หร่านี่จะ กลิ่นจะ หอมกว่ากะเพรา แล้วก็รสชาติก็จะ จัดจ้านกว่าใบกะเพรานั่นเองเด้อ นี่โอเคอันนี้เราก็จะ ใช้เยอะหน่อย ไปเดี๋ยวไปดูกันเด้อ นี่ เรียบร้อยเราได้ผักกี่อย่างแล้วเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกัน นี่ จากนั้นเราก็มาตัดชะอมแต่ชะอมค่อนข้างจะ ไอ้นั่นละแต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้อยู่ นี่เพราะว่าเราไม่ได้ดู นี่ไป เดี๋ยวตัดยอดชะอมก่อนเด้อ ต่อไป ก็จะเป็น ดอกแคนั่นเองเด้อ เห็นบ่เนี่ย อันนี้คือ ผลงานที่เรา ปลูกเองทั้งนั้น ผักบ้านเราเราก็หาเลือกเอา มันมีเยอะอยู่นี่พี่เพชรจะค่อนข้างทยอยเก็บเอาเด้อนี่เด้อผักดอกแค ต่อไปก็จะเป็น พริกนั่นเองเด้อ แต่พริกนี่กำลังออก แต่เราจะใช้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าของเรามีอยู่ พี่เพชรก็จะเก็บ เสริมไปหน่อยเดียวพอ <coughs> นี่ ก็จะเป็นพริก กะเหรี่ยงนั่นเองเด้อ ใช้บ่เยอะใช้บ่เยอะโอเค ไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักต่อไป นี่ อันนี้คือผักชนิดต่อไปของเรานั่นเองเด้อ นี่ก็จะ เลือกเอา เฉพาะใบที่กำลังกิน นี่ โอเค เราก็ได้แล้ว อันนี้คือ ผักขั้นจอง หรือผักก้านตองหรือตลปัดฤาษีนั่นเองเด้อ ไปเราได้ผักกี่อย่างแล้วเนี่ย นี่ จากนั้นเราก็จะมาตัด กะเพรา สักนิดนึง ถามว่าตัดทำไมตัดเพื่อให้เพิ่นแตก ยอดอ่อนๆนั่นเอง ตัดเยอะก็แตกเยอะ เราก็จะช่วยเพิ่นตัดก่อน นี่ อันนี้คือ กะเพราแดงกะเพราป่าเด้อบ้านเราเยอะมาก นี่ จากนั้นเราก็จะเป็น ตะไคร้ ซึ่งตะไคร้บ้านเรานี่ เขาบอกว่าเยอะมากเด้อ นี่เห็นไหม ตะไคร้ไปก่อนเผื่อได้ใช้ นี่เป็นกอเป็นกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนี่ เก็บออกมาแล้วตะไคร้เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งเอา นี่มันก็จะมีดอกแค ต้นใหญ่ อีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเก็บดอกแคกัน จากนั้นก็ ที่ขาดไม่ได้ ก็คือ มะละกอนั่นเองเด้อนี่มะละกอบ้านเราเอง เดี๋ยวเราจะไปเผื่อได้ตำส้มตำ นั่นเอง นี่ อันนี้คือผัก หน้าตาผักที่เราเก็บมาเด้อผักในสวนครัวบ้านเรา ขาดแต่ข่าอย่างหนึ่งพี่เพชรไม่ได้เก็บเพราะข่ามันยังต้นเล็กอยู่ โอเค มาดูกันว่าผักในนี้ จะสามารถทำกับข้าวอะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อโอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ เจอกันคลิปต่อไปทำกับข้าวจ้าไปแล้วเด้อบ๊ายบาย